สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รันนะคะ โชว์รูมของเรามี สอง สาขานะคะ สาขาแรกที่โยอยู่นะคะ อยู่ที่อรัญประเทศนะคะ ทางมาตลาดโรงเกลือค่ะ สาขาที่สองนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะบ้านเก่าซอยสองอำเภอพานทองค่ะ วันนี้นะคะโยมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ รถปี ห้าแปด นะคะ ใครที่อยากเป็นเศรษฐีใหม่ ต้องมาดูคันนี้ค่ะ ลงทุนน้อยนะคะ ลูกค้าลงทุนน้อยผ่อนสบายนะคะ แล้วก็รถราคาเงินแสนนะคะ หาเงินหลักล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย ไป เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ มีกระจังหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ ไฟตานะคะ พร้อมใช้งาน ไฟตัดหมอกนะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานลงตัวมากๆเลยค่ะ กับหน้า Revo คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะบรรทุกแบบใช้งานได้สบายเลยค่ะ ยางคู่หน้านะคะเป็น Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะด้านหลังนะคะเป็นยาง เอ็กซ์ ดี ทู นะคะกระพร้อมกระทะบรรทุกใช้งานเลยลูกค้าค่ะ ออกไปไม่ต้องทำอะไรวิ่งงานอย่างเดียวหาเงินค่ะ บอกเลยจัดให้หนักจัดให้เต็มคันนี้ ด้านท้ายนะคะ สวยงามมากนะคะ พร้อมไฟท้ายนะคะ สุดสวยทั้งสองข้างเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ พร้อมโลโก้ Hilux Revo พิเศษคันนี้นะคะ ให้กันชนท้ายไปอีกด้วยค่ะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยสวยงามและ Amazing มากๆเลยภายในสวยงามมากเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูสวยงามมากเลย เบาะหนังสีดำค่ะ เครื่องเล่นนะคะ เดิมๆจากศูนย์โรงงานนะคะ พร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Bluetooth ซี ดี ได้หมดค่ะลูกค้าค่ะ มาดูด้านหน้าห้องเครื่องเรานะคะ สวยงามเงาวิบวับมากเลยค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะคะ เช็คจากศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าค่ะใช้อย่างสบายใจหายห่วงเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการรถนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รถทำเงินนะคะ เป็นรถโตโยต้านะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ รถปี ห้าแปด นะคะ ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ปี ห้าแปด ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ใช้เอกสารออกรถง่ายๆนะคะ อยากออกรถง่ายๆ โทรหาเซลโยนะคะ เบอร์เดียวนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก เท่านั้นเลยค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ หรือกดติดตามให้เซลโยด้วยนะคะ เอาไว้ชมกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย